อ่า นี่ก็มาต่อกันด้วยเนี่ยฮะ ปิดตาฉลองชัย นอนกล่องเลยก็ว่าได้ เนื้อผงกะลาคลุกรักนะครับ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอก เนี่ยเนาะ ไม่ค่อยอยากจะจับเท่าไหร่แล้วครับ มือลื่นไม่มีลายนิ้วมือ กลัวหล่น เนาะ เนี่ย รอยจาน ตะกรุดมีรอยจาน มีแหละฮะ แต่ผมส่องไม่ค่อยเห็น หมายถึงว่าผมหามุมไม่ค่อยได้ อ่ะ ส่ององค์พระไปก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ ผิวพรรณวรรณะองค์พระ เพื่อศึกษาร่วมกันครับ พระปิดตารุ่นฉลองชัยนะฮะ เนื้อผงกะลาคลุกรัก หนึ่งในเก้าสิบเก้าองค์ ประมาณนั้นนะ ตามข้อมูล หนึ่งในเก้าสิบเก้าองค์ชัดเจน สวยงามครับ อนาคตเดี๋ยวจะตามหากันให้ควัก บางทีก็แบบตอนนี้ราคายังไม่โดน แต่บทจะโดนราคาก็ไม่แน่ใจฮะ จะโดนราคาไหนก็ไม่รู้ครับ เนี่ยนำมาลงให้ชมเพื่อศึกษาร่วมกันนะครับ พระปิดตาผงกะลาคลุกรัก นี่ครับ สวัสดีครับ